ใครอ่ะ
ต่อกันครับจะเรียนจะเรียน
ยังไม่มีแบบ
อันนี้เก้าอี้ VIP นะ
ไม่มีแบบนอน
เก้าอี้ VIP จะมีอยู่2โรงครับนายครับ
ที่แบบเก้าอี้สีแดงนอน
ไม่มี
แบบโซฟาหลุยเลยนะ
ยังไม่มีครับนอนที่นี่ไม่มีครับจะเป็นสาขาอื่น
ชมภาพยนตร์นะครับ
498 499 500 แล้ว
ยังดักได้อีกเยอะได้เลย พวกดื้อระดับ4เลยเหรออยู่ในรายชื่อ พวกดื้อระดับ4เหรอตลกอะไรไม่ทราบ
นายต้องช่วยเราตามหานิก
เนี้ยก็ไม่น้อยกว่า2 เมตรครับ ก็จะมีทางหนีไฟทางด้านนู้นกับทางด้านนี้ครับ เดี๋ยวเราเช็คทางด้านนี้ก่อนก็ได้ครับ
เห็นหมดตรงกันเลย
แล้วก็ประกอบด้วยป้ายทาง
ลามไฟประมาณชั่วโมงขึ้นไปแล้วนะครับ มันจะทนไม่ได้แล้ว
น่าจะประมาณ
เราเลย
มันไม่ใช่เหมือนที่พวกนั้นนะที่
750องศาเซลเซียส
ขนาดตึกนะไอตัวฟิล์มอ่ะมันพลุบเดียวขึ้น
ทีเดียวน่ากลัวเพราะว่าวัสดุเขาไม่ได้คุม อย่างพวกนี้ก็คุมมาตั้งแต่การออกแบบแล้ว
กดเหตุทุบกระจกไปเลยครับ อันนี้
มันทำจริงกัน
แต่ข้างบนนี้ก็เฉพาะเจ้าหน้าที่อย่างเดียวเพราะว่ามัน
แค่คนเดียว เขาถามว่าจะใส่เสื้อเหลือง
แต่ผมโดนสอบคนเดียว
เขาชวนกันไปดูคอนเสิร์ต
เอาเอา
เออ
ใช่เพราะว่าผมอยู่เวที
ในโพสในเรื่องที่มันเฟซบุ๊กเลยครับ
ก็เป็นการขออนุญาต ที่เมเจอร์เนี่ยก็คือ ยังไม่ได้ขออนุญาตแท้ตรงนี้ นับมารวมมาถึงผมนะของปี 67 นะครับ จะหมด 31 ธันวาคมนะครับ ก็จะครบรอบพอดีครับ ตามข้อกฎหมายก็คือให้ทางผู้ประกอบการครับมายื่นภายใน 180 วันครับ แล้วก็ 45 วันเนี่ยสำหรับเจ้าหน้าที่ แล้วก็ 30 วันนี้ก็คือเราคณะกรรมการนัดมาตรวจกัน แล้วก็อีก 30 วันก็คือการพิจารณา นะครับ แล้วก็แค่น้ำประปาก็คือ
ขนมจีนมันเสี่ยงอะนะ มันต้องเอาแป้งโรยไปในน้ำ แล้วให้มันหายร้อนอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าทำใช่
เด็กๆจะใช้